สวัสดีเด็กป สาม นะคะ วันนี้นะคะจบหน่วยที่เก้าเรื่องน้ำหนักแล้วเนาะ คราวนี้มาต่อที่หน่วยที่สิบนะคะ หน่วยที่สิบชื่อหน่วยว่าปริมาตรและความจุนะคะ เราจะมาเริ่มต้นจากการทำความรู้จักปริมาตรก่อนนะคะ ปริมาตรและความจุคืออะไรนะคะ อ่ะ สังเกตเลยตัวหน่วยพวกนี้นะคะ เราก็จะพบเห็นได้ทั่วไปในชีวิตประจำวันเลยอย่างเช่น ตรงข้างฉลากขวดน้ำ ข้างขวดนมนะคะ แล้วก็ขวดเครื่องปรุงอะไรต่างๆนะคะ มันจะมีปริมาตรบอกอยู่นะคะ อันนี้เขาให้ทำอะไรมาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันในแบบฝึกหัดนะคะ หน้า เออ หน้าไหนอะ อันนี้หน้าสี่สิบสองอ่ะ อันนี้หน้าสี่สิบสองนะคะ อืม ไปเริ่มดูเลยว่าเขาให้ทำอะไร ข้อหนึ่ง เขาบอกว่าให้เราพิจารณารูปต่อไปนี้ แล้วบอกปริมาตรเป็นลิตรและมิลลิลิตร สังเกตว่าเขาให้ถ้วยตวง กระบอกตวงมานะคะ อ่ะ มันจะเป็นลักษณะของตัวถ้วยตวงนะคะ ที่มันจะมีขีดบอกปริมาตรอยู่ก็คือไอ้ตัวเนี้ย อ่ะ ซูมนิดนึง มัน มัน มันจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่หรอก แต่เนี่ย เห็นไหม มันจะมีขีด ขีด ขีดแบบเนี้ย อ่ะ ขีด ขีด อ่ะ มันเป็นร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย อ่ะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะเขียนว่า เอ็ม แอล นะคะ เอ็ม แอล คือมิลลิลิตรนะคะ อ่ะ เราก็จะไปพิจารณาจากรูปภาพนะคะ อย่างเช่นอันแรกเลยเขาให้ตัวกระบอกตวงที่มีปริมาตร ห้าร้อย มิลลิลิตร หรือ ห้าร้อย มิลลิลิตรมานะคะ เราก็จะบอกว่าตวงยาในขวดได้ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ อ่ะ มิลลิลิตรก็จะเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของตัวปริมาตรนะคะ ดังนั้นขวดยาก็จะมีปริมาตร ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ แค่นี้เอง อ่า ไปตัวน้ำชานะคะ การน้ำชา อ่ะ อันแรกก่อน มาดูตรงนี้ อ่ะ แบบที่มันเบอร์เบอร์สักหน่อยหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวอยากให้ดูตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ย อ่ะ ขยาย ขยาย ภาพขยาย หนึ่ง แอล นะคะ ก็คือ หนึ่ง ลิตร ดังนั้นกระบอกตวงอันนี้มีปริมาตร หนึ่ง ลิตรนะคะ อันนี้คือครึ่งหนึ่งของ หนึ่ง ลิตร ก็คือ ห้าร้อย อ่ะ ขยาย ขยาย อันนี้เขาเขียนว่า ห้าร้อย มิลลิลิตร หรือ ห้าร้อย มิลลิลิตร นั่นเอง ตัวย่อคือมลจุดนะคะ หนึ่ง ลิตรก็คือ หนึ่ง รอจุดก็คือ หนึ่ง ลิตร เพราะฉะนั้น อ่ะ ลิตรหนึ่งก็จะมี พัน มิลลิลิตรนะคะ ถ้าครึ่งลิตรก็จะเป็น ห้าร้อย มิลลิลิตร ดังนั้นไอตัวกาน้ำชาเนี่ย ตรงเนี้ย หนึ่ง ลิตรไปแล้ว เสร็จแล้วทีนี้ก็มีอีก ตรงนี้คือเท่าไหร่ อีก ห้าร้อย มิลลิลิตร แล้วก็ตรงนี้อันสุดท้ายตัวปัญหาให้ดูดีๆนะคะ ว่าขีดของมันเนี่ยขึ้นมาถึงเท่าไหร่ เพราะว่าแต่ตัวในรูปภาพของหนูมันน่าจะชัด แต่ของคุณครูสแกนมามันไม่ค่อยชัดเนี่ย ไอตัวขอบเส้นตรงเนี้ยมันอยู่ตรงหนึ่งร้อยนะ ไม่ใช่สองร้อย เพราะฉะนั้นให้ดูตัวขอบของน้ำให้ดีๆนะคะ แสดงว่าอันนี้มันบวกอีก หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ดังนั้นมันก็จะรวมได้เป็น หนึ่ง ลิตร แล้วก็เอา ห้าร้อย กับ ร้อย มารวมกัน อ่ะ เอา ห้าร้อย กับ ร้อย มารวมกันเป็นตรงนี้ก็จะได้ หกร้อย มิลลิลิตร ดังนั้นข้อนี้ก็จะได้ หนึ่ง ลิตร รวมกับอีก หกร้อย มิลลิลิตร นั่นเองนะคะ ก็จะเขียนได้ว่าตวงน้ำชาในกาได้ หนึ่ง ลิตร อ่ะ หนึ่ง ลิตรกับอีกกระบอกตวงอันเล็กนะคะ เอามารวมกัน อันแรก ห้าร้อย กับอีกอันหนึ่งร้อยหนึ่งก็รวมกันเป็น หกร้อย มิลลิลิตรนะคะ อืม ก็น้ำชาก็จะมีปริมาตร หนึ่ง ลิตร หกร้อย มิลลิลิตรนะคะ อืม ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไป อันนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะเป็น หนึ่ง ลิตรทั้งสองอัน อันนี้ก็ หนึ่ง ลิตร อันนี้ก็ หนึ่ง ลิตร อ่ะ อันนี้น่าจะ สี่ร้อยไหม ดู ดู ดูขอบมันดีๆนะคะ มันไม่ถึง ห้าร้อย อันนี้ก็จะเป็น สี่ร้อย มิลลิลิตร อ่ะ ก็เอา หนึ่ง ลิตรกับ หนึ่ง ลิตรไปรวมกันนะคะ ก็จะได้ สอง ลิตรกับเศษอีก สี่ร้อย อ่ะ ข้อนี้ให้เขียนเองเนาะ ไปข้อต่อไปข้อนี้ อืม อันนี้ตัวโถน้ำผึ้งนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ก็หนึ่งลิตรใช่ไหม อันนี้ก็กระบอกตวงหนึ่งลิตร อันนี้ก็ถ้วยตวงหนึ่งลิตร กระบอกตวงหนึ่งลิตรนะคะ ก็จะเป็นกี่ลิตรละ ก็จะเป็นสามลิตรนะคะ สำคัญเลยเศษตรงนี้ขอบอยู่ตรงไหนปื๊ด อ่ะ ถึงสองร้อยมิลลิลิตรนะคะ อันนี้เป็นกระบอกเล็กก็จะเป็นสามลิตรกับเศษอีกสองร้อยมิลลิลิตรนะคะ อ่ะ ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่าโถใบนี้มีความจุสามลิตรนะคะ กับสองร้อยมิลลิลิตรนั่นเอง อ่ะ ข้อสี่จบแล้ว ข้อห้านะคะ ข้อห้าก็ทำเหมือนข้างบนได้เลย ก็นับไอตัวที่มันเต็มลิตรก่อนนะคะ แล้วค่อยนับเศษมันก็คืออันข้างล่างนะคะ ที่อันเล็กๆ ให้นับเริ่มจากข้างบนก่อนว่าข้างบนมันเป็นกี่ลิตรเนาะ อ่ะ ข้อหกกับข้อเจ็ดก็ทำได้โดยลักษณะเดียวกันเลย อ่ะ ไม่ยากเนาะ ดูเขาเรียกว่าอะไรนะ ดูตัวที่เป็นลิตรก่อน อย่างอันนี้ก็อันนี้เป็นลิตร อันนี้เป็นมิลลิลิตรนะคะ อันนี้เหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นลิตร ที่เหลืออีกสองอันเล็กๆเนี่ยก็เป็นมิลลิลิตร แต่ว่าตัวมิลลิลิตรเนี่ยต้องเอามารวมกันนะ สองอันเนี้ย อันเนี้ยกับอันเนี้ยต้องเอามารวมกันนะคะ ตัวลิตรก็เอามารวมกันนับทีละหนึ่งลิตร หนึ่งลิตร หนึ่งลิตรได้เลย ก็จะได้หน้าสี่สิบสองกับหน้าสี่สิบสามนะคะ สองหน้า อ่ะ ให้อ่านไอตัวปริมาตรกับความจุก่อนแค่นี้นะคะ สองหน้า